สวัสดีนะครับพี่ๆ วันนี้เรามาอัปเดตนะครับ หลังจากที่เราขัดกระดาษทรายล้างเลคเกอร์เก่าออกไปแล้วนะครับ วันนี้ก็เพิ่งจะพ่นแลกเกอร์เสร็จนะครับพี่ๆ เพิ่งจะพ่นแลกเกอร์เสร็จนะครับ ก็ออกกะมาตอนเช้ายังไม่ได้นอนเลยพี่ๆนะครับ จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ก่อนพี่ๆนะครับ วันหลังก็ค่อยขัดเงาดึงเงาเนาะนะครับ แล้วก็จะเหลือหลังคาอีกพี่ๆนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ เงินเราน้อยพี่ๆนะครับ นี่หลังจากที่เราพ่นแล้วนะพี่ๆนะ ก็อาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไปตามงบเนาะพี่ๆเนาะ นี่นะครับ เผื่อใครอยากลองทำเอง ก็เป็นงบประหยัดเนาะพี่ๆเนาะนะครับ เป็นงบประหยัด ก็หมดแลกเกอร์ไปกระป๋องครึ่งนะครับพี่ๆหรือประมาณ2กระป๋องนะครับวันนี้ผมใช้ประมาณ2กระป๋องยี่ห้อนี้นะครับ นี่นะพี่ๆเนาะนะครับ ก็พอได้อยู่นะพี่ๆนะครับ โอเคขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะพี่ๆนะเร่งนะครับก็เลยมาถ่ายตอนจบทีเดียวนะครับนี่นะยังขัดเงาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับพี่ๆเนาะโอเคโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับพี่ๆครับสวัสดีครับ